เดนนรกลงมืออุกอาจสังหารหลวงพ่อจันทิมารักษาการเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีผู้เป็นหลานชายแท้ๆและยังเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่ออุตตมะเทพเจ้าชาวมอญพระเกจิอาจารย์ชื่อดังผู้ล่วงลับคนร้ายลงมืออุกอาจขณะหลวงพ่อเดินออกจากห้องน้ำและตรวจดูความเรียบร้อยภายในศาลาการประเรียนที่เตรียมจัดงานสวดศพหลวงพ่ออุตตมะโดยคนร้ายใช้ปืน สิบเอ็ด มอมอจ่อยิงกลางหน้าอกหลวงพ่อจนล้มทรุดอาการโคม่าและถึงแก่มรณภาพหลังนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่มุ่งปมโกรธแค้นส่วนตัวกับปัญหาผลประโยชน์การขัดแย้งเรื่องการจำหน่ายวัตถุมงคลภายในวัด เรื่องราวตำนานคดีดัง วัดวังวิเวกแก๊งกรรมการวัดสังหารเจ้าอาวาสกลางงานศพหลวงพ่ออุตตมะจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พันตำรวจโทพสินบุญเดชรองผู้กำกับการปราบปรามสภอ.สังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีรับแจ้งเหตุจากทางวัดวังวิเวการามตั้งอยู่หมู่เก้าตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีว่ามีคนร้ายบุกเข้ายิงพระครูกาญจนสิทธิสารหรือหลวงพ่อจันทิมาอายุ หกสิบหก ปีรักษาการเจ้าอาวาสวัดขณะกำลังเตรียมงานศพหลวงพ่ออุตตมะซึ่งมรณภาพไปไม่นานภายในศาลาการประเรียนของวัด หลังรับแจ้งเหตุจึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทสิงหาวังวงทองสารวัตรปราบปรามนำกำลังไปสอบสวนยังที่เกิดเหตุและรายงานผู้บังคับบัญชาทราบที่เกิดเหตุเป็นศาลาการประเรียนหลังใหญ่ใช้เป็นสถานที่ตั้งศพหลวงพ่ออุตตมะเจ้าหน้าที่พบกองเลือดกับปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มอมอตกอยู่หนึ่งปลอกที่บริเวณห้องน้ำข้างศาลาการประเรียนส่วนพระครูกาญจนสิทธิสารผู้บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลสังขละบุรีไปก่อนแล้ว สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุพระครูกาญจนสิทธิสารหรือหลวงพ่อจันทิมารักษาการเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามและยังเป็นหลานชายแท้ๆของหลวงพ่ออุตตมะได้ขึ้นไปบนศาลาการประเรียนสถานที่ตั้งศพหลวงพ่อเพื่อดูความเรียบร้อยจัดและเตรียมพิธีสวดศพหลวงพ่ออุตตมะมีบรรดาลูกศิษย์และญาติโยมมาช่วยจัดเตรียมงานกว่าสามสิบคน ระหว่างที่หลวงพ่อจันทิมาเดินไปเข้าห้องน้ำข้างศาลาและเดินออกมาจากห้องน้ำมีคนร้ายเป็นชายสวมเสื้อยืดสีขาวนุ่งสโลงสีแดงเดินปรีเข้ามาหาหลวงพ่อพร้อมชักปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอยิงเข้าใส่ร่างหลวงพ่อหนึ่งนัดกระสุนเจาะเข้าบริเวณลิ้นปี่จนหลวงพ่อล้มทรุดคนร้ายวิ่งหลบหนีลงศาลาไปท่ามกลางความตกตะลึงของบรรดาญาติโยมที่มาช่วยงานหลังจากตั้งสติกันได้จึงรีบนำร่างหลวงพ่อจันทิมาส่งโรงพยาบาลสังขละบุรีพร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบสวน ส่วนอาการของหลวงพ่อจันทิมาหลังถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ กระสุนเจาะกลางหน้าอกอยู่ในขั้นโคม่าแพทย์พยายามเยียวยาช่วยชีวิตเต็มที่แต่ปรากฏว่าหลวงพ่อได้รับบาดแผลฉกรรจ์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวมรณภาพในเวลาต่อมาส่วนสาเหตุการบุกสังหารพระครูกาญจนสิทธิสารมรณภาพอย่างเหี้ยมโหดกลางวัดในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่ก็เป็นความขัดแย้งที่เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของวัดที่ระยะหลังมีการยกเลิกจำหน่ายให้แก่ญาติโยมเนื่องจากมีความสับสนเกิดขึ้นในเรื่องคณะกรรมการวัดที่แต่งตั้งจึงมีการระงับมากว่าหนึ่งเดือนแล้วสำหรับหลวงพ่อจันทิมาได้รักษาการเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามมาตั้งแต่หลวงพ่ออุตตมะถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ผ่านมาและตั้งศพสวดหนึ่งร้อยวันกระทั่งมาถูกยิงมรณภาพดังกล่าว เวลาต่อมาพลตำรวจตรีสมบูรณ์ฮวบบางอย่างผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้รับรายงานจึงสั่งการให้พันตำรวจเอกวรพัฒน์วัฒนวิสารรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจโทยุทธชัยมีสายมงคลสารวัตรกลุ่มงานสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีและร้อยตำรวจเอกสุชายเทสัตบุตรหัวหน้านปภนำกำลังเดินทางไปสังขละบุรีเพื่อร่วมคลี่คลายคดีเนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญที่คนร้ายลงมืออย่างอุกอาจผู้เสียชีวิตเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดอีกด้วย ต่อมาเวลาหนึ่งนาฬิกาค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ลอยต่อเช้าวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษรรองผู้บังคับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมกำลังเดินทางไปที่สภอ.สังขละบุรีร่วมประชุมกับพันตำรวจเอกสืบพงษ์ภาสยวันผู้กำกับการสภอ.สังขละบุรีพันตำรวจโทพสินบุญเดชรองผู้กำกับการปราบปรามและพันตำรวจโทสิงหาวังวงทองสารวัตรปราบปรามใช้เวลาหารือเครียดนานประมาณสามสิบนาทีจากนั้นพันตำรวจโทพสินและพันตำรวจโทสิงหาจึงได้นำตัวนายยุทธอายุสามสิบสามปีชาวมอญที่เป็นพยานรับรู้แผนการสังหารมาสอบปากคำหลังสอบสวนตำรวจได้นำภาพถ่ายนายวินอายุสามสิบเจ็ดปีและนายนีหรือกามีอายุสามสิบสี่ปีทั้งคู่เป็นชาวมอญมาแจกจ่ายให้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดและชุดสืบสวนสภอ.สังขละบุรีเพื่อติดตามจับกลุ่มหลังจากทั้งคู่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยร่วมการสังหารพระครูกาญจนสิทธิสาร พันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษรมือปราบชื่อดังกล่าวว่าหลังเกิดเหตุพันตำรวจโทวรพงษ์ชิวปีชาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดสั่งการให้ตนนำทีมชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อประสานติดตามล่าตัวคนร้ายและร่วมคลี่คลายคดีอย่างใกล้ชิดเพราะผู้ตายเป็นพระชั้นผู้ใหญ่และคนร้ายลงมืออย่างอุกอาจภายในงานศพหลวงพ่ออุตตมะขณะนี้คดีคืบหน้าไปมากโดยสาเหตุมุ่งปมขัดแย้งผลประโยชน์ภายในวัดวังวิเวการาม ทางด้านพันตำรวจเอกสืบพงษ์ภาสยวันผู้กำกับการสภ.สังขละบุรีกล่าวว่าการสืบสวนเบื้องต้นพบว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะประกอบด้วยนายวินนายนีหรือนายกำมีจึงได้ส่งสายสืบลงพื้นที่หาข่าวและพบว่าทั้งคู่หนีไปกบดานตามตะเข็บแนวชายแดนไทยพม่าด้านอำเภอสังขละบุรีเชื่อว่ายังหลบหนีไม่พ้นฝั่งไทยเพราะแนวชายแดนก็มีทั้งทหารมอญและพม่าจำนวนมากจึงประสานให้ช่วยสกัดจับกุมแล้วผู้กำกับการสภ.สังขละบุรียังกล่าวอีกว่าสาเหตุนั้นทราบมาว่าหลวงพ่อจันทิมาหลังเข้ารับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามแทนหลวงพ่ออุตตมะก็ได้ตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจมาดูแลการจำหน่ายเครื่องรางของขลังของหลวงพ่ออุตตมะและพบความไม่ชอบมาพากลมีกลุ่มผลประโยชน์จำนวนมากจึงมีมติจากคณะกรรมการให้มีการหยุดจำหน่ายวัตถุมงคลเพื่อตรวจสอบจำนวนทำให้ผู้ขายวัตถุมงคลบางคนไม่พอใจเพราะเสียผลประโยชน์มหาศาลมีการวิ่งเต้นเพื่อไม่ให้พระครูกาญจนสิทธิสารได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสแต่ก็ไม่เป็นผลเมื่อมีการแต่งตั้งพระครูกาญจนสิทธิสารเป็นเจ้าอาวาสอย่างเป็นทางการขึ้นทำให้ผู้จำหน่ายวัตถุมงคลเกรงว่าต้องสูญเสียผลประโยชน์ไปตลอดกาลจึงมีการจ้างฆ่าในที่สุด ช่วงสายวันเดียวกันพันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษรรองผู้บังคับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดพันตำรวจเอกสืบพงษ์ภาสยวันผู้กำกับการสภ.สังขละบุรีรวมกับพันเอกประสานจันดีรองผบ.หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีนำกำลังตำรวจทหารร่วมห้าสิบนายบุกตรวจค้นบ้านต้องสงสัยแปดจุดในท้องที่หมู่สองและหมู่สามตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีเพื่อตามล่าตัวนายวินกับนายนีผู้ต้องสงสัยแต่ยังไม่พบตัว ขณะที่การตรวจสอบบริเวณวัดเจ้าหน้าที่พบระเบิดชนิดสังหารซุกซ่อนอยู่ที่กองขยะข้างศาลาการประเรียนซึ่งเป็นที่ตั้งศพหลวงพ่ออุตตมะห่างจากจุดที่พระครูกาญจนสิทธิสารถูกยิงประมาณหนึ่งร้อยเมตรจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกค้นบ้านเลขที่ หกสิบหกทับเจ็ด หมู่สอง ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรีซึ่งเปิดเป็นร้านจำหน่ายโทรศัพท์และร้านเกมของนายอาคมวงศาอายุ สี่สิบสี่ ปีอดีตคนขับรถและผู้ดูแลวัตถุมงคลช่วงที่หลวงพ่ออุตตมะยังมีชีวิตอยู่เจ้าหน้าที่พบเพียงนายมยะหงอายุ สามสิบสี่ ปีชาวมอญลูกจ้างที่ดูแลร้านทั้งนี้นายมยะหงกล่าวว่านายอาคมผู้เป็นนายจ้างเดินทางไปกรุงเทพตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาและจะกลับมาวันที่ ห้า มกราคมจึงให้นายมยะหงนำตรวจค้นแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย เวลาต่อมา สิบสามนาฬิกาวันเดียวกันพลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสมบูรณ์ฮวบบางอย่างผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกมนชัยเรืองจรัสผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม ค่ายพระพุทธยอดฟ้าจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์มายังสนามกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามามสี่ อำเภอสังขละบุรีก่อนร่วมประชุมกับนายตำรวจที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยพันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษรรองผู้บังคับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดพันตำรวจเอกสืบพงษ์ภาสยวันผู้กำกับการสภ.สังขละบุรีพันเอกประสานจันดีรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีพันตำรวจโทธีรภูมิธุรกิจรองผู้กำกับการหน่วยปฏิบัติการพิเศษศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดและพันตำรวจโทสิงหาวังวงทองสารวัตรปราบปรามประชุมหารือกันที่สภ.สังขละบุรีโดยได้เรียกตัวพันตำรวจเอกชูสง่าผู้อาวรผู้กำกับการสภ.เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.สังขละบุรีมานานนับสิบปีและเป็นคนที่รู้พื้นที่เป็นอย่างดีเข้าร่วมประชุมด้วย ในที่ประชุมเจ้าหน้าที่นำตัวนายยุทธอายุสามสิบสามปีน้องชายของนายนีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยมาสอบเครียดโดยเจ้าหน้าที่ให้นายยุทธติดต่อพี่ชายผ่านโทรศัพท์มือถือปรากฏว่านายนีรับสายพลตำรวจโทวรพงษ์จึงตรวจสอบการใช้โทรศัพท์พบว่าอยู่ตามแนวชายแดนไทยพม่าบริเวณด่านพระเจดีย์สามองค์หมู่เก้าตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพลตำรวจโทวรพงษ์พร้อมกำลังจึงรีบเดินทางไปยังด่านเจดีย์สามองค์เพื่อบัญชาการล่าคนร้ายด้วยตนเองทันทีพอไปถึงจึงร่วมประชุมกับตำรวจตม.ด่านสังขละบุรีตรวจสอบพบว่าทั้งสองคนน่าจะข้ามไปยังฝั่งพม่าแล้วจึงแจกจ่ายภาพถ่ายนายวินกับนายนีผู้ต้องสงสัยให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยตามล่าจับกุมตัว โดยพลตำรวจโทวรพงษ์เผยว่าตอนนี้ทราบตัวคนร้ายหมดแล้วมีการประสานฝ่ายเกี่ยวข้องทั้งตำรวจภูธรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทหารตำรวจตระเวนชายแดนมีการติดตามล่าตัวอย่างเร่งด่วนสาเหตุก็มาจากเรื่องการขัดผลประโยชน์ภายในวัดอย่างแน่นอนจึงมีการจ้างวานฆ่าเจ้าอาวาสมั่นใจว่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้โดยสั่งการให้ชุดสืบสวนภาคเจ็ดและหน่วยปฏิบัติการพิเศษศูนย์สืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดลงพื้นที่ร่วมคลี่คลายคดีด้วย นายกนกแสนประเสริฐรักษาการผู้อำนวยการมหาเถรสมาคมและผู้อำนวยการส่วนคุ้มครองพระพุทธศาสนาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าขณะนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงประสานงานร่วมกับตำรวจเพื่อดูแลคดีที่เกิดขึ้นแล้วการสังหารรักษาการเจ้าอาวาสครั้งนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรงไม่น่าเกิดขึ้นในส่วนคดีคงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจขณะเดียวกันพศจะเข้าไปดูแลและคุ้มครองพระสงฆ์ภายในวัดเพราะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าสาเหตุเกิดจากปัญหาใดแต่น่าจะเป็นเรื่องการขัดผลประโยชน์ภายในวัดเนื่องจากในการมรณภาพของหลวงพ่ออุตตมะนั้นมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาสักการะศพทำให้ทางวัดวังวิเวการามมีรายได้เข้ามาที่วัดจำนวนหลายสิบล้านบาทในช่วงที่ผ่านมา เวลาต่อมา ยี่สิบนาฬิกาค่ำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า พันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษรรองผู้บังคับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมกำลังได้ร่วมกับพันเอกประสานจันดีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เก้าเดินทางไปยังจุดตรวจร่วมตำรวจทหารที่หมู่เก้าตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีเพื่อประสานกับชุดประสานงานพักมอนใหม่หลังสืบทราบว่านายนีหรือนายกมีอายุสามสิบเจ็ดปีหนึ่งในกลุ่มคนร้ายที่หลบหนีเข้าไปอยู่ในงานละครภายในหมู่บ้านบ่อญี่ปุ่นเขตชายแดนไทยพม่า เวลาต่อมา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทหารพักมอนใหม่พร้อมกำลังสิบนายได้นำตัวนายนีมาส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่บริเวณตะเข็บชายแดนไทยพม่าโดยสภาพนายนีถูกสวมกุญแจมือและโซ่ตรวนที่เท้าหลังรับตัวนายนีมาแล้วนำไปสอบสวนที่สภ.สังขละบุรีกระทั่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานายนีเปิดปากรับสารภาพว่าอยู่ในกลุ่มสังหารโดยมีการว่าจ้างจากบุคคลกลุ่มหนึ่งตนเป็นคนจัดหามือปืนและทีมสังหาร หลังทราบดังนั้นกำลังตำรวจทหารและตชดกว่าห้าสิบนายพร้อมอาวุธครบมือจึงตัดสินใจใช้กฎอัยการศึกแบ่งกำลังกันเข้าควบคุมตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีโดยชุดแรกเข้าควบคุมตัวนายนิดอายุสามสิบแปดปีชาวมอญนายปิ่นสีทองอายุสี่สิบหกปีบ้านอยู่หมู่สี่ตำบลปลังเผลอำเภอสังขละบุรีโดยจับกุมตัวได้บริเวณรอยต่อชายแดนไทยพม่าชุดที่สองเข้าควบคุมตัวพระแขกหรือพระอ่องเม้งวงศาอายุเจ็ดสิบสองปีพระลูกวัดวังวิเวการามก่อนจะนำตัวมาแยกห้องสอบปากคำ หลังการสอบเครียดผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงในที่สุดพระแขกก็ยอมรับสารภาพเป็นคนแรกว่าเป็นผู้บงการฆ่าพระครูกาญจนสิทธิสารจริงโดยร่วมกับอดีตกรรมการวัดที่ดูแลวัตถุมงคลอีกสองคนว่าจ้างทีมสังหารในราคา สามหมื่น บาทแต่ตามแนวทางการสืบสวนพบว่ามีการว่าจ้างในราคาถึง สองแสน บาทโดยพระแขกยังเป็นผู้จัดเตรียมปืนและระเบิดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจพบซุกซ่อนในวัดด้วยเพื่อใช้เป็นแผนสองกรณีแผนแรกล้มเหลวจะใช้แผนสองคือการปาระเบิดถล่มเจ้าอาวาสวัดทันที พระแขกให้การว่าผู้ร่วมขบวนการอีกสองคนคือนายสมจิตวงศาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีและนายเต็มหล่อเหลี่ยมอายุเจ็ดสิบสองปีอดีตกรรมการวัดและเคยเป็นผู้ดูแลการจัดจำหน่ายวัตถุมงคลโดยลงขันกันคนละ หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็นเงินค่าจ้าง สามหมื่น บาทส่วนสาเหตุก็เนื่องมาจากหลังจากการที่พระครูกาญจนสิทธิสารเข้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสแทนหลวงพ่ออุตตมะก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบวัตถุมงคลภายในวัดกระทั่งพบว่ามีการเก็บรักษาวัตถุมงคลไว้เป็นของส่วนตัวที่กุฏิพระแขกโดยไม่ยอมนำมารวมกับของวัดพระครูกาญจนาสิทธิสารจึงประสานกับตำรวจตระเวนชายแดนหนึ่งสามสี่อำเภอสังขละบุรีที่มีหน้าที่ดูแลวัตถุมงคลอยู่ให้เข้าตรวจค้นกุฏิพระแขกก็พบวัตถุมงคลจำนวนมากอยู่ในกุฏิจึงนำมาเก็บเข้าส่วนรวมทำให้พระแขกไม่พอใจปรึกษานายปิ่นผู้เป็นหลานของตนให้ช่วยจัดหามือปืนสังหารพระครูกาญจนาสิทธิสาร หลังสอบปากคำเจ้าหน้าที่จึงนำตัวพระแขกไปสึกก่อนนำตัวมาดำเนินคดีต่อที่สภ.สังขละบุรี จากนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษรอยต่อคืนวันที่สามสิบต่อเช้าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารได้เข้าควบคุมตัวนายสมจิตและนายเต็มมาสอบสวน ในเบื้องต้นทั้งคู่ยังให้การปฏิเสธโดยสองคณะกรรมการวัดอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการจ้างวานตามที่พระแขกกล่าวพาดพิงแต่อย่างใด แต่เจ้าหน้าที่ไม่เชื่อ เพราะพยานหลักฐานชัดเจน จึงแจ้งข้อกล่าวหาและควบคุมตัวไว้ดำเนินคดี ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ช่วงบ่ายวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชา ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์มายังกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามสี่ อำเภอสังขละบุรี ก่อนเข้าร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง โดยได้มีการเบิกตัวผู้ต้องหาทั้งหมด หก คน ประกอบด้วยพระแขกหรือนายอ่องเม้งวงศาอายุ เจ็ดสิบสอง ปี นายสมจิตวงศาอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี นายเต็มหล่อเหลี่ยมอายุ เจ็ดสิบสอง ปี สามผู้จ้างวาน นายปิ่นสีทองอายุ สี่สิบหก ปี หลานชายพระแขก นายปราณีหรือนีหรือกะมีอายุ สามสิบสี่ ปี นายนิดอายุ สามสิบหก ปี ทั้งหมดเป็นชาวมอญผู้ร่วมทีมสังหาร มาให้พลตำรวจโทวรพงศ์สอบปากคำด้วยตนเอง จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พร้อมกำลังทหารตำรวจและตำรวจตระเวนชายแดนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ได้กระจายกำลังตามจุดต่างๆ ภายในวัดวังวิเวการาม เพื่อรักษาความปลอดภัยระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ โดยภายในวัดพบว่ามีทั้งชาวมอญและชาวไทยจำนวนมาก ที่เดินทางมาร่วมงานน้ำหลวงส่งศพพระครูกาญจนาสิทธิสาร การทำแผนเริ่มจากจุดแรกภายในวิหารที่จำหน่ายวัตถุมงคล ซึ่งพระแขกนายสมจิตและนายเติมได้หารือวางแผนสังหาร จุดที่สองที่กุฏิพระแขก ที่พระแขกเรียกนายปิ่น นายนิด และนายนีมาพบ พร้อมส่งปืน เก้า มอมอ และระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ให้นายปิ่น เพื่อใช้สังหารพระครูกาญจนาสิทธิสาร จุดที่สามที่บ้านนายปิ่น พื้นที่บ้านดงสักหมู่สอง ตำบลหนองลู สถานที่วางแผน โดยทั้งสามจุดใช้เวลาทำแผนราวๆหนึ่งชั่วโมงเศษ ก่อนนำตัวทั้งหมดกลับมาควบคุมที่สภ.สังขละบุรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเปิดเผยว่า หลังจากที่เดินทางมาบัญชาการไล่ล่าคนร้ายด้วยตนเอง จนวันนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หกคน เป็นผู้จ้างวานสามคน ทีมสังหารสามคน โดยทีมสังหารยังเหลืออีกสองคนที่ยังหลบหนีไปได้ คือนายแม่นหรือนายอองมอนมือปืนและนายวิน ซึ่งทั้งคู่เป็นชาวมอญ จึงเชื่อว่าจะสามารถจับกุมตัวได้ในเร็วๆนี้ ส่วนสาเหตุก็มาจากเรื่องการขัดผลประโยชน์ภายในวัด ที่มาจากเรื่องของการจำหน่ายวัตถุมงคลนั่นเอง ก่อนจะถึงวันบำเพ็ญกุศลศพหนึ่งร้อยวันของพระราชอุดมมงคล หรือหลวงพ่ออุตตมะ เทพเจ้าแห่งชาวมอญเพียงสองวัน เวลา หกนาฬิกาช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ พันตำรวจเอกสืบพงษ์ภาสยวัน ผู้กำกับการสภอ.สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี รับแจ้งจากชุดสืบสวนไล่ล่าคลี่คลายคดี คนร้ายใช้อาวุธปืนจ่อยิงพระครูกาญจนสิทธิสาร หรือหลวงพ่อจันทิมา เจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม หรือวัดหลวงพ่ออุตตมะ จนมรณภาพกลางวัด ว่ามีเบาะแสที่ซ่อนตัวนายอองมอนไม่มีนามสกุล มือสังหารชาวมอญที่หลบหนีการติดตามอยู่ พันตำรวจเอกสืบพงษ์จึงเรียกประชุมทีมสืบสวนสอบสวนประกอบด้วยพันตำรวจโทพสินบุญเดชรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามสภ.สังขละบุรีพันตำรวจโทศักดิ์ชัยชวนชมรองผู้กำกับการสืบสวนพันตำรวจโทสิงหาวังวงทองสารวัตรปราบปรามและพันตำรวจโทปรีดาหนองบัวพนักงานสอบสวนสบสองสารวัตรเวรสอบสวนเจ้าของคดี ต่อมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพันตำรวจโทสิงหาวังวงทองสารวัตรปราบปรามจึงนำกำลังตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าตรวจสอบบริเวณป่าสักหลังวัดวังวิเวการามและได้พบตัวนายอองมอนมือปืนรายนี้ที่หลบหนีอยู่ในหุบเขาในป่าดังกล่าวโดยขณะจับกุมตัวนายอองมอนนายอองมอนพกอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอกพร้อมลูกกระสุนสิบนัดและยังมีระเบิดมือชนิด เอ็ม ยี่สิบหก หนึ่งลูกติดตัวอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่นำตัวมาสอบสวนที่สภ.สังขละบุรีโดยพันตำรวจเอกสืบพงษ์ได้ทำการสอบปากคำนายอองมอนแต่ยังไม่มีผลการสอบสวน โดยมีรายงานว่าหลังก่อเหตุยิงหลวงพ่อจันทิมานายอองมอนได้หลบหนีเข้าไปซ่อนตัวในป่าท้ายวัดวังวิเวการามโดยไม่ได้หลบหนีไปไหนไกลจากวัดเลยแต่ได้เฝ้าติดตามข่าวจากเพื่อนชาวมอญชื่อนายแม่ที่เป็นคนส่งข้าวส่งน้ำให้นายอองมอนตลอดเวลาซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการจับตาติดตามพฤติกรรมของนายแม่อยู่ตลอดเวลาเช่นกันจนกระทั่งสามารถติดตามจับกุมตัวนายอองมอนได้ในที่สุดส่วนอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมที่พบอยู่ที่ตัวนายอองมอนน่าจะเป็นอาวุธปืนที่นายอองมอนใช้ในการสังหารหลวงพ่อจันทิมานั่นเองเวลาต่อมา แปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่วัดวังวิเวการามหมู่สองตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสถานที่ตั้งสวดศพพระราชอุดมมงคลหรือหลวงพ่ออุตตมะเทพเจ้าชาวมอญท่ามกลางประชาชนและศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวมอญเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลศพหนึ่งร้อยวัน ขณะเดียวกันได้มีการระดมกำลังตำรวจและทหารจากกองพลทหารราบที่เก้าทหารพรานและตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามสี่ค่ายพระพุทธยอดฟ้าเข้ารักษาการอย่างเข้มงวดกระทั่งเวลา สิบนาฬิกาสมเด็จพระพุทธาจารย์ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์มาเป็นประธานในพิธีขณะเดียวกันพลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดพร้อมกำลังได้นำตัวนายอองมนหรือนายอองหมอนอายุสามสิบเจ็ดปีชาวมอญมือปืนที่สังหารพระครูกาญจนสิทธิสารเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามคางานศพหลวงพ่ออุตตมะมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel